ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านตอนนี้เราอยู่ที่
พื้นป่าฟ้าไกล
ป่าป๊อปปูล่าป่าป๊อปปูล่าก็คือคนมาเดินเยอะมาก
นั่นแสงตะวัน
แต่วันก็จะมีจุดเห็ดเยอะมากที่นี่ และที่นี่คือจุดเห็ดป่าวิวน้ำตก เราไปลุ้นพร้อมกันนะคะ ตรงนี้แค่จุดแรก
มาเป็น
แล้วไปชมกันว่า
มาดามบ้าน
จะรอเราไหม ไปจ้า
แห่งพื้นป่าสวีเดน
โอ้ยตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้าน
เป็นดักยาสายลมเย็น
ป้าป้าป้าแม่แม่ที่เชียร์ลูกอยู่
ร่าเริงชัดเจนนำทานตะวัน
ขอให้ลูกหมานนะคะวันนี้ คือ
เริ่มร่าชัดเจน
อย่างน้อยขอให้จุดน้ำตกรอเรานะคะ
เช่นทานตะวัน
ตอนนี้วันก็เดินไปตามเส้นทางน้ำตกค่ะ
มาดามบ้านนา
คนที่ห่วงใยวันนะคะ เดินป่าคนเดียว ไม่ต้องห่วงนะคะ วันจะเลือกเดินเฉพาะป่าสวยๆที่ตัวเองรู้จักค่ะ คือวันเดินมาสิบปีแล้วทุกคน วันก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ คือเดินลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบที่เราจำเส้นทางเก่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันเดินป่าไม่เคยเกิน สามสี่นะ สี่ชั่วโมง เราไม่ได้เดินอย่างเดียว เรานั่งเก็บเห็ด ตลอดเส้นทางนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความห่วงใยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉัน ว่าเธอมีใคร คนไหนยังไง เขารอเรา แต่ว่ายังไม่ใช่ จุด ริมน้ำตกนะคะ โอ้ย แต่ก็ ฟินเลย เห็ดสวยมากป้าป้าแม่แม่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย วันก็รีบวิ่งออกมา ขาอยู่ในน้ำเลยนะคะตอนนี้ เพราะมันอยู่ริมริมน้ำตกริมน้ำจริงค่ะ โอ้ยทุกคน วันก็เดินเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ป๊าด โอเค ป่านี้น่าจะเป็นของเรา อีกหนึ่งปีค่ะทุกคนจ๋าหาที่ปักกล้องด้วยเนี่ย ป่ามันมีก้อนหินนะคะ มันดินไม่สูงป่าสวีเดน แล้วทีเนี้ย <laughs> หาที่ปักกล้องไม่ได้ทุกคน มีแต่ก้อนหิน โอ้ยหมานมากเลยทุกคน โอ้ย ใจวันตื่นเต้นรอละ คือวันรู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนหมดเลยค่ะทุกคน ที่เหลือคือเราลุ้นว่า มีคนมาเก็บก่อนเราไหมแค่นั้นเองค่ะ ข้างหน้าคือจุดน้ำตกนะคะ แต่ตรงนี้ ไหลเป็นทางน้ำไหลทุกคน เก็บเห็ดข้างทางน้ำไหล ฟื้นป่า พื้นป่าฟ้าไกล นั้นแสงตะวัน วันนี้เข้าป่าแปดโมงเช้าเด้อ แดดออกตั้งแต่ตีห้าทุกคน โอ้ขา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 เปิด สะออนขาเห็ดเนี่ย คนกินนะคะ คนกินจะอร่อยฟินเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ ดีใจอ่ะ จุดนี้นะคะ เป็นเห็ดขาใหญ่ เป็นป่าแรกที่วันเข้ามานะคะ ใครได้ดู อี พี หนึ่งเนี่ย จุดนี้ที่วันมา เก็บกับน้องจอห์นเฮนริกนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วทุกคน ดูค่ะ เปิดขาเห็ดเถอะ ดูจ้า อวบอวบ ข้างหน้าคือจุดน้ำตกแล้วค่ะ โอ้ยลุ้นมาก ไปไป เกือบมองไม่เห็นทุกคน อันนี้เป็นจุดใหม่เด้อเนี่ย จุดใหม่ เชื้อเห็ดมาถึงตรงนี้นะคะ มันก็กระจายไปเรื่อยค่ะ ถ้าเราเก็บแบบ อนุรักษ์ไม่ทำลายเชื้อเห็ดนะคะ ก็เกิดกระจายไปเรื่อยทุกคน ได้เพิ่มทุกปีเลยค่ะ จุดน้ำตกของเราค่ะทุกคน อุ้ยปีนี้ขึ้นน้อย แต่รอเรานะคะ โอเค ขึ้นนิดเดียวค่ะทุกคนจ๋า แต่ก็ยังได้ เสียงหอบเป็นระยะ คำเตือน ปีนี้เสียงหอบ <laughs> ดังมากกว่าเดิม เดินเร็วนะคะทุกคนมันถึงหอบแบบนี้ บางคนก็มาบ่นวันว่า โอ้ยพูดเยอะจัง ทำไมไม่รีบเก็บคุณไม่ได้เห็นฉากตอนที่วันวิ่งค่ะ หาเห็ดแต่ละจุด เพราะว่า มันต้องแข่งกับคนอื่นด้วยทุกคน มันไม่ได้มาแบบ เก็บสบายใจไทยแท้อะไรแบบนี้นะ มันต้องวิ่งแข่ง กลัวคนอื่นเขามา เพราะว่าป่าเนี่ยโอ้ยคนเดินเยอะมาก ปีนี้ได้เท่านี้นะคะ จุดน้ำตกเดี๋ยวพามาอีกครั้งค่ะ แล้วเราก็ไปต่อ เห็ดใต้มอสกันค่ะ น่าจะรอเราทุกคนแบบ ลุ้นมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆคอมเมนต์หน่อยนะคะว่า เสียงวันเป็นยังไงบ้าง วันรีบตัดต่อคลิปจนไม่มีเวลาเพิ่มเสียงค่ะ และอยู่ในป่านะ เสียงวันจะดังเบาเป็นปกติ โอ้ยทุกคน ป๊าด รอเราค่ะทุกคนจ๋า มันไม่ได้เยอะแต่แบบ ไม่มีคนเก็บค่ะ ดีใจแหละแบบนี้ ชื่นใจชื่นใจ พี่ต้อเขาบอกว่าคนไปเก็บ ทางนอร์เวย์กันหมดนะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยเด้อ พากันไปเด้อ แล้วก็เหลือจุดใกล้บ้านให้วันดีมากดีมาก เพราะว่าเราไปไกลไม่ได้ค่ะทุกคน เรามีแค่จักรยาน ปีนี้ไม่ถ่ายเส้นทางจักรยานให้ดูด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาวันดูคลิปคนอื่น วันยังรู้เลยว่าเขาเก็บตรงไหนทุกคน วันก็เลยสงวนจุดของตัวเองเอาไว้ค่ะ เพราะมันเป็นป่าใกล้บ้านจริงๆ สิบวันที่วันลาพักร้อนก็อยู่แถวนี้แหละทุกคน คงไม่ได้ไปไหนเพราะว่าสามีวันไม่หยุดค่ะ เขาก็ทำงานทุกวันค่ะ ป่านี้เคยมีเห็ดผึ้งเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้ เห็ดผึ้งบ้านวันมันไม่ค่อยเกิดค่ะทุกคน ส่วนเห็ดผึ้งป่าต่างเมืองที่วันไปเก็บกับพี่ต้อ พี่สาวพี่ต้อก็บอกว่ามันไม่ได้เกิดทุกปีค่ะ ปีนี้เยอะที่สุดเท่าที่ ผ่านมา สี่ห้า ปี ส่วนบ้านวันปีนี้ไม่เห็นเลยค่ะทุกคน ตรงนี้มีเพิ่มจุดด้วยนะคะ เป็นทางน้ำไหลไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ทุกคน นี่แหละ ที่วันปรารถนาคือเห็ดใต้มอสรอเราค่ะ โอ้ย แสดงว่า <laughs> หมานมากวันนี้ เห็ดใต้มอสคือแบบนี้ ขาแบบนี้ค่ะทุกคน และยังไม่มีร่องรอยการเก็บเลย แล้ววันก็ไม่กล้าเดินลุยนะคะ เพราะว่าเชื้อมันอยู่ใต้มอส เรามองไม่เห็นทุกคนเลย เราดึงแต่ดอกใหญ่ๆมาก่อนนะคะ อุ้ย ดึงแรงไป ทุกคนจุดตรงทางเดินก็รอเรา เอ๊ะ ยังไง ก็ดีใจแหละทุกคน เมื่อกี้แค่มองผ่านๆมานะคะ แบบ แบบไม่เดินค่ะ เพราะว่า มันอยู่ตรงทางเดินนะทุกคน วันว่ามันไม่น่ารอด เพราะว่าจุดใต้มอสมีสองจุด ปรากฏว่าได้เก็บแค่จุดเดียว เฮ้ย ขออนุญาตปักกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจที่มีคนแนะนำว่าเห็ดวันสะอาดแล้ว ก็พี่ต้อแหละ ลาพาเพลินสวีเดน ก็ฝากช่องพี่ต้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปัดทุกคน พี่ต้อกับพี่สาวพี่ต้อสอนมา <laughs> แต่ก็ยังปัด <laughs> เห็นนิดนึงก็ปัดทุกคน <laughs> มัน มันถนัดเนาะ ต่อค่ะ โอ้ย ฟินคักฟินแน่ปีนี้ เป็นปีที่หมานอีกปีจ้า แม่แม่ป้าป้าจ๋า ป่าโซนนี้ป่าไกลบ้าน เอ้ยใกล้บ้าน ที่วันปั่นจักรยานได้ แล้วก็ช่วงนี้พักร้อนนะคะ มันจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกเล็กๆ เดี๋ยวมาเอามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย สรุปว่าที่เราเก็บมาจากป่าเห็ดผึ้งหวานเราไม่ได้กินเลยทุกคน ตัดเลยดีกว่า นี่ไม่มีหนอน แบบนี้เอากลับบ้านกันค่ะ ยังไม่มีเห็ดแช่ไว้กินเลยค่ะ ขายล้วนๆกำลังออกค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลาย เก็บเห็ดผึ้งขาลายกัน ไซส์นี้ วันกินได้ ใหญ่กว่านี้ ท้องอืดค่ะ อุ้ยต้องเอาถุงมาใส่แล้วแบบนี้ ท่าทางจะสวยงามไปได้ดีค่ะ เห็ดเห็ดผึ้งหวานป่าบ้านวันค่ะ ขอเช็คไปเลยนะคะ พี่ๆน้องๆ อย่าสะเทือนใจ นี่หนอนเต็มแบบนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวผ่าให้ดูนะคะ ผ่าให้ดูให้เข้าใจ จบกันนะคะป๊าดทุกคนป๊าดปีนี้เห็ดผึ้งจะออกไหมเนี่ยโอ้ยเจอสามดอกแบบ ไซส์ไซส์ A ค่ะ คอโยฮันเห็ดผึ้งหวานนะคะ ป่าบ้านวันจ้า วันจะเก็บแบบนี้นะคะ เก็บขายที่โซนนี้ แต่ปีนี้น่าจะเก็บไว้กินค่ะทุกคน เพราะว่าที่เก็บมาจากป่าต่างเมืองเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ เน่าหมดเลย นี่ เราจะกินเห็ดเกรด A กันค่ะ ปีนี้ ยังไม่หมดนะคะ โอ้ย อุ๊ย ถ้าเป็นเหมือนปีโอ้ยนั่นหัวหลุดเลยทุกคน อุ๊ยชุยพุ่งเป็นกระสุนอีกละ ถ้าเป็นเหมือนสองสามปีที่แล้วเนี่ยทุกคน มันก็จะเก็บขายอยู่นะ รอชมก่อนค่ะ ข้างหน้านี่แหละ โซนที่เห็ดผึ้งหวานเคยเกิด แต่วันถ้าเก็บแถวบ้านวันจำเป็นจะต้องตัดแล้วเช็คไปเลยนะคะ มีหนอนก็ไม่เอากลับบ้านค่ะ หมูวัน วันนี้ขนเห็ดมาทิ้ง เมื่อยเลยทุกคน หลายถุงมาก แล้วไม่ต้องเสียดายที่วันปาดใหญ่นะคะทุกคน วันทำเวลาค่ะ คลิปนี้ก็ได้ดู อุ๊ย ทั้งเห็ดผึ้งหวานทั้งเห็ดมันปูนะคะ ป่าใกล้บ้านค่ะพาดแล้วสวยเกรดเอหมดเลย เหมือนจะดีเลยค่ะทุกคน แบบนี้ดีใจนะเนี่ย อุ้ย โอ้ยอันนี้ไม่รอดนะคะ เนี่ยแหละ ไซส์นี้คือจะไม่เก็บแล้ว ต้องโผล่มาจากดินวันเดียวเท่านั้นเลยค่ะ โอ้ยทุกคน ใครที่เคยกรี๊ดกับวันปีที่แล้ว แต่มันขึ้นไม่เยอะนะคะ ที่ตรงนี้เหลืองเต็มผืนที่วันไลฟ์สด อ๋อ แต่แค่นี้ก็ฟินมากแล้วจ้า มันก็เกิดแบบ ปีเว้นปีประมาณนี้นะคะ ที่แบบเยอะๆอลังการ แล้วปีต่อมาก็น้อยๆหย่อมๆ แต่แค่เขารอเราก็ฟินค่ะ ทีนี้มันก็จะเดินอ้อมเป็นวงกลมค่ะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ ป่านี้วันรู้จักว่าออกตรงไหนเข้าตรงไหน ได้ยินเสียงรถตลอดเวลาค่ะ ป้าๆแม่ๆ สวยมาก เป็นดอกไม้เลยค่ะ อันนี้คือ ต้นฤดูนะคะ อันนี้เรียกว่ายังไม่ใหญ่นะคะทุกคน และป่านี้ใหญ่มาก วันสามารถมาสิบวันสิบจุดได้ค่ะ โอ้โหทุกคน เหลืองดักทางเดินเลยค่ะ ป๊าดเถอะค่ะแบบนี้ โอ้ย ขอให้จุดข้างหน้าเราเราด้วยเถอะ <laughs> ปักกล้องฉึกมากเลยนะคะ เฮ้ย ข้างหน้ามีแบบ สามสี่ จุดใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเดินอ้อมออก เป้าหมายของวันเวลามาด้วยจักรยานนะคะ เต็มสองตะกร้าเนี่ยก็คือ ต้องเอาแอบไว้ในป่าก่อนตะกร้าหนึ่ง <laughs> แล้วก็ รอให้สามีมารับทุกคน <laughs> จริงๆได้ตะกร้าหนึ่ง ปั่นจักรยานกลับบ้าน ไปกลับชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้นะคะ ตามภาษาคนสิงจักรยาน อันนี้น่าจะเป็นรอยกระแตนะคะ ที่พยายามดึง พยายามกินไม่งั้นก็กวางค่ะทุกคน แต่มันไม่เห็นรอยขาอะไรเลยก็เลย ดูไม่ออกค่ะ แต่วันนี้เราก็หมานจ้าป้าป้าแม่แม่ ดอกเป็นดอกไม้เลยค่ะ จุดที่เราเก็บทุกปีนะคะทุกคน อืม ขาติดกัน ต้องตัดค่ะ ดึงขึ้นมันจะแตกหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันแน่นมาก เหมือนที่เคยบอกนะคะ ตัดแบบนี้ไม่ควรทำบ่อยๆค่ะทุกคนจ๋า ทำบ้างนิดหน่อยนะคะ การตัดแบบนี้รอยมีดจะทำให้เห็ดเน่าค่ะ ควรจะดึงขึ้นมาให้ขาด แต่ว่า วันเก็บเห็ดขายจนวันรู้อะค่ะว่า เห็ดกลุ่มไหนดึงได้ดึงไม่ได้นะ เพราะว่ามันแน่นมันก็จะแตกค่ะ ดอกจะแตกนะคะ ดอกแตกเราก็ขายไม่ได้ทุกคน ก็เรียกว่าทำลายเขาให้น้อยที่สุดนะคะ ทรัพยากรตามตามธรรมชาติ เขาก็จะหมุนเวียนกลับมาทุกปีให้เราได้ชื่นใจค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสวยๆที่เราเคยกรีดเลยนะ เห็ดมันจะขึ้นเป็นช่อๆค่ะ แต่วันไม่กล้าเอาไว้เลยเนี่ย อยากจะเอาไว้กรีดรอบหน้าเหมือนกันนะ อันไหนที่ยังไม่โผล่มาจากหมอจริงๆวันรู้นะคะ ว่าเห็ดอยู่ตรงไหน วันจะไม่แงะเอาทุกคน วันจะทิ้งไว้ก่อน อาทิตย์หน้าเราก็เดินวนค่ะ คราวที่แล้วเมื่อวานเราไปป่าวิวหลักล้านใช่ไหมคะ อันนี้ป่าสนใหม่ เราก็จะวนค่ะ เริ่มต้นจากไปป่าวิวหลักล้านใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วก็วนอยู่แถวนี้แหละ สองอาทิตย์นี้นะคะ มาถึงจุดที่เราเคยเก็บเหลืองเต็มผืนนะคะ จุดนี้ยังไม่เกิดค่ะ ไม่เกิด ไม่เป็นไรเลยนะคะ ดีใจกว่า <laughs> มีคนเก็บก่อนเรา อันนี้คือยังไม่เกิดจริงๆค่ะ ตัวเล็กอยู่เลยตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะ มาเจอเห็ดผึ้งหวานบ้านเราขาสวยๆ แต่ว่าลองเช็คดูก่อน ตามประสบการณ์แบบเนี้ยไม่รอด โอ้ย หนอนนะคะ พอไปถึงบ้านนะ ไซส์จะใหญ่กว่านี้อีกหนอน ดอกนี้สวยพี่น้อง <laughs> จับดูขาก็ไม่รอดแล้วนะคะ สรุปได้ว่าป่านี้นะคะ มันมีเห็ดสองรอบ เห็ดรอบแรกออกไม่เยอะที่เราเฮเฮกรีดกรีดกันตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็นอกนั้นยังไม่ออกค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราก็ต้องเดินเช็คค่ะ เดินเช็คให้ครบทุกจุด น่าจะได้ไปถึงป่าสนใหม่ที่วันมากับนุชนุชนภาและพิมพ์ชนกปีที่แล้วนะคะ ที่เราไปหาแจ็คพอตเจอกันนะคะ ปีนี้ทุกคนทำงานกันนะคะ พิมพ์ชนกชีวิตสาวไทยในสวีเดน นางเลือกที่จะกลับเมืองไทยในช่วงหน้า หน้าหนาวค่ะทุกคน แล้วก็มาทำงานเก็บเงินในช่วงหน้าร้อน นางก็เลยต้องทำงานเก็บเงินนะคะ เก็บเห็ดขายแบบพวกวันสามคนน่ะ ชีวิตสาวไทยในสวีเดน อีสานสวีเดนเนี่ย <laughs> เราเก็บเอาบันเทิงทุกคน ได้ตังค์เราก็ดีใจค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเรียกว่าไม่คุ้มค่าน้ำมันที่พวกนางนั่งรถมาหาวันหกชั่วโมงนะคะ มาจากสต็อกโฮล์มเมืองหลวงประเทศสวีเดน ปีนี้ต่างคนต่างมีภารกิจนะคะ นุชนภากำลังซ่อมแซมบ้านซึ่งต้องใช้เงินเยอะมากค่ะ ประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะ ช่วงนี้พวกเราไม่ใช่เมียฝรั่งสายรวยเนาะ ส่วนพิมพ์ชนกนางตั้งใจมาทำงานเก็บเงินค่ะ ซึ่งงานนางเยอะมากช่วงหน้าร้อนไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ก็เลยไม่น่าจะได้เจอกันนะคะทุกคน ดูความอยากของนางก่อน วันก็จะยั่วไปเรื่อยค่ะทุกคนว่าเธอเห็ดมันอย่างงุ้นอย่างนี้ <laughs> อยากให้เพื่อนมาหาค่ะ ส่วนเพื่อนก็ได้แต่อิจฉามาดามบ้านนาสวีเดนว่าโอ้ยฉันอยากเก็บ เราก็จะยั่วกันแบบนี้ค่ะทุกคน ส่วนต้อหล่าพาเพลินสวีเดนนะคะ ช่องนั้นก็คือช่องตั้งใจเก็บมีเป้าหมาย รายได้เป็นแสน ต้องไปดูที่นั่นเลยค่ะ ต้อหล่าพาเพลินสวีเดน ช่วงนี้นะคะ เราก็แยกกันทำมาหากินค่ะทุกคน เห็ดเหลืองแถวบ้านเยอะแยะค่ะ ต่างคนต่างหาไป ส่วนเห็ดผึ้งค่อยไปมันไปม่วนจอยกันปีหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นช่อเลยค่ะทุกคนจ้าอืม ไม่แน่ใจว่าเป็นช่อเดียวกับที่วันทัดหูปีที่แล้วไหม แต่ตรงนี้แหละ โซนนี้แหละ จะขออนุญาตตัด มันติดอะไรก็ไม่รู้ มันจะทำให้เห็ดแตกค่ะ ถ้ามัน <laughs> ถ้ามันเป็นช่อเดิมนะ มันก็น่าจะเป็นแนวของมันค่ะทุกคนเนี่ย หน้าตามันเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ แต่ปีที่แล้ววันมาเก็บช่วงปลายสิงหาค่ะทุกคน อันนี้มาต้นเลย เพิ่งออกเลย เนี่ย ช่อเดียวกันเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อืม สวยงามมากทุกคนเดินมาเช็คกลุ่มกลุ่มที่เราเคยกรีดขึ้นตรงแบบเนินดินสวยมากอะ่ะ ปีนี้เรามาเร็วนะคะทุกคน มันเกิดแล้วค่ะ แต่มันไม่เห็นเรื่องแบบนั้นนะคะ <laughs> เรามาเร็ว ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่มีคนเก็บเนี่ยคือ โอ้โห เราได้กรีดแน่ แต่เห็ดคือขาสวยมากค่ะทุกคน ปีนี้มาเร็วมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆ อยู่ที่ดินเยอะมาก เราก็จะเก็บไปเฉพาะดอกใหญ่ เดี๋ยวเราค่อยมากรีดอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ ถ้ารอเรานะ เราก็เลยไม่เห็นมันไหลตามทางลงมาเหมือนปีที่แล้ว ต้นฤดูจับทุกคน สามีวันยังว่าเธอลาพักร้อนเร็วไป แต่ว่าเลือกช่วงที่เห็ดราคาแพงค่ะ มันเก็บได้น้อยแต่มันราคาแพงค่ะทุกคน มันก็แบบได้ตะกร้าเดียวเราก็ฟินประมาณนั้นนะคะ
เป็นดังแดดสายลมเย็น
ก็น่าจะจบ อี พี ที่หนึ่ง ป่าใกล้บ้านวิวน้ำตกได้เช็คแล้ว
เริงร่าชัดเจน
ตอนนี้วันก็ได้เห็ดประมาณ สองกิโลค่ะซึ่ง
เช่นทานตะวัน
ไซส์สวยมากๆเลย เดี๋ยววันขอพักกินน้ำ แล้วเราไปต่อ อี พี ที่สอง ของป่าวันนี้ ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ
MadamBanna
ตอนนี้เดินมาแล้ว
พื้นป่า
ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน
เป็น MadamBanna สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน